ว่าหน่อย
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินน้อแม่มื้อนี้
ลาบ
ลาบหรือก้อย
ก้อย
ลาบก้อยซอยแซ่เนาะ
แล้วก็ กุ้ง
โอ้
กับอันนี้ผสมกัน
ผสมเดี๋ยวเนาะ
มัน
อันนี้ก้อย อันนี้ก้อยกุ้งกับดักแด้
ก้อยกุ้ง แล้วก็ดักแด้
กระปุกอันนี้
แจ่วปลาแดก
แจ่วบอง เนาะอันนี้กระติบข้าวขาดบ่ได้
ข้าวบ่ได้ข้าวเหนียว
โอ้ยสมปากเด้มันนี่
อันนี้กับคน
อันนี้คนสวย
ไม่ได้เจอกันนานนะ
ครับ
ต่างคนต่างทำมาหารับประทาน
ครับ
ก็เลยไม่ได้เจอกัน
ช่วงนี้ละเขาให้
แต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิม
เขาเฮอเพออยู่เพออยู่มันเต้เนาะ
ช่วงนี้เขาไม่ให้เอาหูดังใกล้กัน
<laughs> ให้เอาใจใกล้กันบ่
ให้เอาใจใกล้กัน
นั่งดูแม่จำลองทานข้าวนะครับ แบบสบายๆนะครับ เช้าวันอาทิตย์เนาะวันนี้เนาะ กินเป็นตาแซ่บแท้เนาะ โอ้กินเป็นตาแซ่บแท้เนี่ย กลืนน้ำลายเกลือก
เราต้องกินผักเยอะๆผิวพรรณมันจะได้สวย
ครับผม
แล้วก็กินผลไม้เยอะ
ครับ
ๆนะจ๊ะ
กินข้าว
แล้วก็กินกาแฟไทยเยอะ
โอ้ย มีจะบ่น้ำมันนี่เนาะ หาไก่มาต้มบ่น้ำมันนี่เนาะ
ๆไม่ต้มก็ไม่ต้มต้มเห็นจะเอาคุณ
ครับต่อน้ำแล้วพอดี สลองต่อทอน
น้ำนั้นสิไหล
น้ำห้วยกระสะเด้แม่
ต่อขึ้นเป็นสาย
หดต้นผักหวาน น้ำนั้นมาพอ พอดี
จะไปเชียว
ต้อนไปบองป้านต้นมะงาวแล้วครับ
พ่อเจ้าเนาะ
พ่อก็อยู่เฮือนนั่นแหละเราถามหาอยู่
ไปยินอยู่
ครับ เราถามหาอยู่เมื่อวานนี้ก็มาจุ่มเดียวอยู่เมื่อวานนี้ มีพี่ระดานะครับ คุณระดา เขา มีโชคมีลาภเขาก็เลย ให้เอา
ตอนไหน
ตอนที่ผ่านมานี่แหละครับเขาทำอะไรประสบความสำเร็จนี่แหละเขาก็เลยว่าอยากให้แม่จำลองกับย่าชิ เป็นคนเป็นธุระช่วยรำแก้บนให้ นะครับ คุณระดาเขาก็เลยฝาก น้ำใจมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นจำนวนเงิน
1,000
1,000 บาทนี่นะครับ มอบให้ก่อน กินข้าวนี่นะครับ กินข้าวไปพร้อม รับเงินไปพร้อมโอ้ยเจแมนคัก นี่นะครับ
ขอขอบคุณคุณระดาบอก
ครับผม
คุณระดา วันนี้ก็ หวยออก
ครับ
เลขรัฐบาลออก
ครับ
แล้วก็ขอให้คุณระดาโชคดีอีกเด้อ
ครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณ ที่ไม่ลืมยายจำลองแล้วก็ไม่ลืมคนบ้านกกอก
ครับ ครับ
ขอให้เจ้านะ มีความสุขความเจริญ ก้าวหน้า คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อ มีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนทั้งครอบครัวให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
สาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็รับมอบ มาส่งมอบให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าจะไปลำให้กับย่าอาชิเดี๋ยวนัดกันเนาะสะดวกวัน
ลำใส่ชุดนี้บ่
ลำสวยๆแหละเนาะ
โอ้ยชุดนี้มันคือสิ จับ
เซ็กซี่พลเนาะครับผมเดี๋ยว
เซ็กซี่โพด
เดี๋ยวแม่จำลองจะไปลำกับย่าอาชิพร้อมกันนะครับวันนี้ก็มาประสานให้กินข้าวอิ่มก่อนนะครับเนาะ โอเคสวัสดีครับ